สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะพามาดูที่ดินกันค่ะ แปลงนี้ 20 ไร่ 17 ตารางวานะคะ โฉนดครุฑแดงค่ะ ราคาขายเจ้าของขายไร่ละ 500,000 บาท เรื่องราคาสามารถคุยต่อรองกันได้นะคะ แปลงนี้สวยค่ะ น้ำไม่ท่วมนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ อยู่หน้าที่ดินเลย ที่ดินแปลงนี้ติดลาดยางหมู่บ้าน ติดคลองส่งน้ำของชลประทานนะคะ และมีเหมืองน้ำสาธารณะผ่านหน้าที่ดิน มีน้ำสะดวกสบายมากเลยนะคะ ในทำการเกษตร แปลงนี้จะอยู่ห่างจากอำเภอหนองหญ้าไซประมาณ 4 กิโลเมตร เดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่ดินแปลงนี้ระยะทางประมาณ 150 กิโลเมตรค่ะ คุณใดหรือใครกำลังมองหาที่ดินสักแปลงนะคะสำหรับทำโครงการที่อยู่อาศัยสวนเกษตรนะคะ แปลงนี้ก็เหมาะค่ะ สนใจนัดดูที่ดินหรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ 0815458774 คุณกุ้งนะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะ
เรียนจบ กลับไปทำงาน